อายุ12บ่มีใบขับขี่ขี่รถที่มีพรบไปเกิดอุบัติเหตุถามว่า เจ้าจะถามว่าบริษัทประกันภัยเนี่ยจะปฏิเสธบ่รับผิดชอบได้ก่อ บ่ได้นะเจ้า อันนั้นมันเป็นเรื่องความผิดของกฎจราจร หรือข้าเจ้าบ่ได้มาส่งเสริมเพื่อหมู่เฮาเมานะเจ้าบอกว่าจะเมาบ่มีใบขับขี่ขับรถย้อนสอนบ่ได้คาดเข็มขัดบ่ได้ใส่หมวกกันน็อกโทรศัพท์ขณะขับขี่นั่นคือเรื่องของกฎจราจรบริษัทประกันภัยจะมาอ้างว่าอ้อ นี่ผิดกฎจราจรบ่จ่ายนั่นคือบ่ได้นะคะอันนี้ต้องทำความเข้าใจนิดนึงค่ะอ่ะกำนี้เจ้าขอถามท่านต่อพรบรถเครื่องเบี้ยประกันต่อใด300ปลาย รถเก๋ง600ปลายรถปิกอัพ900ปลายพรบแต่ละประเภทเบี้ยประกันจะต่างกันแต่ความคุ้มครองนี่เต่ากันหมดเลยนะเจ้า ดูนี่เลยนะคะ ตาย เจ้าเคยไปบรรยายตีสภ.โทษโหงพัก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตีห้วยไหลเปิ้นยังเข้าใจว่าตายได้100,000เปิ้นบอกว่าเสียชีวิตหรือพิการคำว่าพิการนี่เช่นหูหนวกตาบอด นิ้วหายไปหนึ่งข้อ นะคะมันเคยมีนะเจ้า นั่งครับขอโทษนะเป็นยิงเปิ้นชอบใส่รองเท้าเปิดส้น แล้วก่อนนิ้วก้อยเปิ้นไปทะลุโดนไอ้ คู่กรณีปรากฏว่านิ้วก้อยกุดเลยเจ้ากรณีนี่ถือเท่ากับตายเลยนะคะ หรือฟันหายไป5 ซี่ หรือ เปิ้นห้องอย่างเอาสูญเสียอวัยวะ อันนี้คือจะได้200,000 บาทความคุ้มครองนะคะ เจ็บ50,000แล้วนอกเหนือจากนั้นยังได้ค่าชดเชยวันละ200 บาทต่อ1 วันแต่บ่เกิน20 วันไม่ใช่บอกว่าท่านเป็นข้าราชการตำรวจท่านบ่มีสิทธิ์ได้ตัวนี้ยังได้อยู่นะเจ้ามันคนละส่วนกัน เพราะว่าบางคนบอกอ้าวการค่าชดเชยนี่คุณเป็นข้าราชการคุณมีรายได้อยู่แล้วคุณบ่ควรจะได้200 บาทบ่เกี่ยวบ่ใจนะคะแล้วเจ้ากำลังจะบอกท่านว่าบ่เกี่ยวเลยว่า ความคุ้มครองตัวนี้ ลูกนายกรัฐมนตรีเอาไปตัวอีเนอร์ลูกตาสีตาสาเอาไปตัวอีเนอร์บ่ใจนะเจ้าได้เต่ากันหมด นะคะอ่ะถามต่อรถเครื่องกฎจราจรคือซ่อนได้หนึ่งคนมันก็เจ้า ใจก็เจ้า อ้าวกฎจราจรคือซ่อนได้หนึ่งคนแต่ตึงวันนี้ท่านสังเกตดูซ่อนกี่คนเจ้า เอาแหงรถว่าใจก็คะ เจ้าถามว่าเดี๋ยวเจ้าอยากจะถามท่านนะแล้วคือท่านตอบเพราะมันเคยมีบริษัทประกันภัยตีรักษาผลประโยชน์ของบริษัทมากเกินไป จุเจ้าบ้านโกงเจ้าบ้าน เจ้าถามว่าถ้าเกิดเจ้าไป3คน คนในมอเตอร์ไซค์นะไปกัน3นะ โดนรถปิกอัพ หลับในข้ามเลนมาจนตาย3คนเลยถามว่าบริษัทประกันภัยจะจ่ายทั้งหมดหรือจ่ายแค่2คนตามกฎจราจร ใครว่า2คนเจ้ายกมือขึ้นเจ้า ใครว่า3คนยกมือขึ้นเจ้า เอ๊ะแล้ว <laughs> เราจะได้บ่โยกกันเจ้าเจ้าบอกว่า3คนท่านกับบ่โยก2คนท่านกับบ่โยกท่านอยู่เฉยๆ มาแน่ใจอ่ะคำตอบ ยังบัดตอบทีดีกว่าเจ้าถามว่ารถปิกอัพแต่แล้วข้างหลังเปิดเพื่อเอาไว้ใส่ของก็เจ้าแต่ปีไทยบ้านเฮาหน้ายานาเป็นจะได้เจ้า เต็มหลังรถนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าปิกอัพเนี่ยไปหลัง5นั่งในเก๋ง5ไป10คนโดนรถ10ล้อรับในจนตายหมดถามว่าบริษัทประกันภัยจ่ายกี่คน5คนหรือ10คนใครบอกว่า5คนยกมือขึ้น ใครบอกว่า10คนยกมือขึ้น มีบางคน ที่หูดังมาแน่ใจดูตั้งหลังก่อนสรุปง่ายๆนะคะต้องจ่ายทุกคน ท่านเคยเห็นรถเครื่องพ่วงก็เจ้า เปิดพื้นซ่อนในหนึ่งนี่มันพ่วงไว้แหมอันนี้คือปีไทยหรือ รถ ท่านจำได้ว่าวันก่อนในตอนปิด3ก่อนจะปิด3-4 วัน